อาการของเขาตอนที่คิดถึงคุณเป็นยังไง ขอไพ่บอกที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เก้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อัศวินถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็สามถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนนิ่งๆ จิตใจดี ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ เป็นคนใจเย็นมากๆ แล้วก็พร้อมให้อภัยคนอื่นเสมอ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะคะ เป็นคนที่มี privacy มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกลึกๆให้ใครได้เห็น เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ ก่อนจะทำอะไรจะต้องคิดให้ดีก่อนเสมอ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนสดใส เข้าสังคมเก่ง ปรับตัวเก่งนะคะ ก็เลยทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาชอบค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพลังงานของคุณที่ขึ้นมา The Hierophant แล้วก็ Queen ถือไม้ อัศวินถือเหรียญด้วยนะคะ ไม่ใช่คนเจ้าชู้ เป็นคนนิ่งๆมากๆ แต่ว่าอาจจะเพราะบุคลิกนี้ของคุณก็เลยทำให้คุณดูมีเสน่ห์ต่อคนที่อยู่ใกล้ชิดนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ขอพลังงานของคนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขาหรือว่าท่าทีอาการของเขาหากว่าเขาคิดถึงคุณจะเป็นยังไงหน่อยนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยว่าเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย เดท พลังงานของคนราศีพิจิก เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เก้าถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็สี่ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของเขามีคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา ราศีพิจิกอยู่ในธาตุไฟเนาะพลังงานของเขาที่แสดงออกมาเป็นคนที่นิ่งๆ ออกแนวหยิ่งๆด้วยนะคะ มีความจริงจังจริงใจ มีมาดมีฟอร์มนะคะ ภายนอกดูแข็งกระด้าง แต่ว่าภายในจิตใจนั้นเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนเจ้าเสน่ห์เหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างมีเก้าถ้วย แล้วก็เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่หากรักใครก็รักจริงนะคะ แต่ก่อนที่จะตัดสินใจคบใครก็น่าจะเลือกแล้วเลือกอีกพอสมควรนะคะ เพราะว่ามีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามาให้เลือกนั่นเองเป็นพลังงานของคนที่มีตัวเลือกทั้งคุณแล้วก็เขานะคะ เดทหากเป็นบุคลิกของเขาก็เป็นคนที่แข็งกระด้างเป็นคนหยิ่งหน่อยนะคะ แต่ว่าหากเป็นความสัมพันธ์กับคุณกับเขา เป็นคนเก่าไหม เป็นแฟนเก่าเคยรักกันเคยคบหาดูใจกันหรือเปล่า เรามาดูความรู้สึกของเขากันต่อนะคะ ขออาการของเขาตอนที่เขาคิดถึงคุณหน่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ขออาการของเขาหน่อย หกไม้สู้ไม่ถอย สู้จนกว่าจะชนะนะคะ สิบไม้ ทำให้เต็มที่นะคะ พยายามจนถึงที่สุด ทำไมมีแต่ไพ่ไม้ สามไม้ ตั้งหน้าตั้งตารอคอย สี่ถ้วยคิดถึงละเมอถึงเหม่อมอง น้ำตาซึมนะคะ เก้าเหรียญ ภายนอกที่แสดงออกมาดูเข้มแข็งอยู่ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าภายในจิตใจนั้นต้องรวบรวมพลังหนักมากที่จะ อยู่ให้ได้นะคะ มีการรอคอย มีการแอบมอง มีการเฝ้ามอง มีความคิดถึงนะคะ บางครั้งก็คิดถึงจนน้ำตาไหลจนร้องไห้นั่นเอง เพราะว่าคิดถึงมากๆ แต่ต้องเอาชนะความคิดถึงนี้ให้ได้นะคะ พลังงานของเขามีเก้าเหรียญนะคะ หากว่าคุณทั้งสองคนคบหาดูใจกันอยู่ ต่างคนต่างมีตัวเลือกนะคะ ยังไม่ได้ชัดเจน ก็อาจจะหมายถึง สถานะที่มีอยู่ในตอนนี้ คบกันคุยกันแต่ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ คนทั่วไปที่มองเห็นก็คือยังเห็นว่าคุณเป็นคนโสด เขาเป็นคนโสด ต่างคนต่างโสดล้านลาอยู่ได้ มีความสุขดีกับความโสดของตัวเองนะคะ แต่พยายามเก็บซ่อนความคิดถึงนั้นไว้ เก็บกดความคิดถึงนั้นไว้ไม่แสดงออกไปนะคะ จนกว่าจะถึงวันที่ได้พบกันหรือว่าจะได้เจอกันอีกครั้งนั่นเอง แต่หากว่าคุณกับเขาเป็นคนเก่า พลังงานของเดทเป็นคนเก่าแฟนเก่านะคะ หากว่าคนที่คุณถามถึงหรือว่าคนที่คุณอยากรู้อาการของเขาว่า หากคนคนนี้คนเก่าคนนี้คนเก่าของคุณ เขามีอาการยังไงเวลาที่เขาคิดถึงคุณนะคะ เศร้าเหม่อมอง มีน้ำตานะคะ น้ำตาซึมเนาะ รอคอยนะคะ แอบมองคุณอยู่ไกลๆ พยายามจัดการความรู้สึกของเขา ให้ได้มากที่สุด พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเขาเองนะคะ พยายามฝ่าฟันความรู้สึกนี้ไปให้ได้ ลึกๆในใจคุณยังมีอิทธิพลในความรู้สึกของเขานะคะ ถึงแม้ว่าบุคลิกที่เขาแสดงออกมาดูเหมือนว่าเขาอยู่ได้เขาไม่ได้เป็นไร ใช้ชีวิตอิสระมีความสุขดี แต่ว่าลึกๆในใจที่เขายังไม่ชัดเจนกับใคร ต่างคนต่างเป็นตัวเลือกของเขาที่เขายังไม่ตัดสินใจเลือกเหตุผล เพราะว่าเขายังลืมคนที่เป็นเดทไม่ได้นั่นเองนะคะ ในใจยังคงอยากเป็นสี่ไม้ ยังคงมีความรักที่มั่นคง อยากเป็นรักที่มั่นคงกับคนที่เป็นเดทหรือว่าแฟนเก่าคนรักเก่าอยู่นั่นเองนะคะ เหตุผลที่ยังคงความเป็นโสดหรือว่าเหมือนใช้ชีวิตอิสระ ยังไม่ชัดเจนกับใครดูเป็นเพย์บอยเพย์เกิร์ลนะคะ เพราะว่าเขายังลืมคนที่อยู่ในใจของเขาไม่ได้นั่นเองนะคะ